สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP.automax กันอีกแล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรามารีวิวล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผมพร้อมยางนะครับ วันนี้เราก็มาดู เจ้าล้อลายนี้นะครับว่าอยู่ในรถรุ่นอะไรนะครับผมวันนี้รถล้อตัวนี้นะครับอยู่ใน รถ Fortuner นะครับผมคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับผมลูกค้านะครับนำมาเปลี่ยน ล้อนะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผมกับยาง Toyo Open Country นะครับผมตัวล้ออย่างที่คิดไปแล้วนะครับที่ได้พูดไปนะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อลาย เอส พี สองศูนย์หนึ่ง นะครับผมงาน เอส พี Performance นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นล้อสี Matte Black นะครับผมนะครับเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับกว้าง เก้า นิ้วนะครับผม Offset สิบห้า นะครับผม ตัวยางนะครับก็จะเป็น Toyo Open Country R T นะครับผมยางสายลุยนะครับผม ใช้ถนนดำได้นะครับผมใช้ลุยได้นะครับผมตัวนี้เป็น Toyo Open Country นะครับตัว อาร์ ที นะครับสเปคจะเป็น สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผมคันนี้ช่วงล่างเดิมๆนะครับตัวรถ ของลูกค้านะครับเป็น Toyota Fortuner ตัว ที อาร์ ดี นะครับผม นะครับคันนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับเพิ่มเติมแค่ล้อกับยางนะครับก็ดูลงตัวแล้วนะครับกับ ล้อ ลาย เอส พี นะครับสองศูนย์หนึ่ง นะครับผมงาน เอส พี Performance นะครับเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับกว้าง เก้า นิ้วนะครับผม นะครับ Offset สิบห้า นะครับวันนี้ได้กับยาง Toyo Open Country นะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผม สวยดุดันมากนะครับแล้วก็ บวกกับยางนะครับดูลงตัว มากๆเลยนะครับผมนะครับกับล้อ ลายนี้กับยางตัวนี้นะครับในบอดี้ Toyota Fortuner นะครับต้องบอกว่าล้อลายนี้นะครับเหมาะกับรถ พี พี วี นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner นะครับ Isuzu Mu X นะครับ Ford Everest Next Gen นะครับหรือจะเป็น Ford Wildtrak นะครับหรือจะเป็นตัวกระบะยกสูงรุ่นต่างๆก็ตามนะครับตอนนี้ขอบ ยี่สิบ นะครับกับยางสไตล์แบบนี้นะครับได้รับความนิยม พอสมควรในช่วงนี้นะครับผมด้วยตัวล้อที่มีดีไซน์นะครับไม่ได้ดูซิ่งจนเกินไปนะครับผมเรียบ ดุดันนะครับแอบหรูนิดๆนะครับดูแพงนิดหน่อยนะครับผม นะครับกับยาง Toyo อาร์ ที นะครับผมยางแบรนด์คุณภาพจาก Japan นะครับผม จบแบบนี้สไตล์แบบนี้โหหล่อลงตัวมากๆนะครับต้องบอกเลยว่า ดูดีนะครับผมดูดีดูแพงนะครับในราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับกับล้อแบรนด์ เอส พี นะครับผมตัวนี้เป็น เอส พี สองศูนย์หนึ่ง สี Matte Black นะครับผม อันนี้ก็เวลาอยู่ในตัวรถนะครับดูดุดันมากเลยนะครับผมนะครับตัวรถเป็นรถช่วงล่างเดิมๆนะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับผมแค่ลงล้อกับยางขอบ ยี่สิบ นะครับสเปคนี้บอกเลยว่าหล่อลงตัวมากๆนะครับผม ท่านใดที่ใช้ Toyota Fortuner นะครับ Isuzu Mu X นะครับผม Ford Everest Next Gen นะครับผม Ford Wildtrak นะครับหรือว่าจะเป็นตัวกระบะยกสูงรุ่นต่างนะครับ บอกเลยว่าลองล้อ ชุดนี้สเต็ปนี้แล้วบอกเลยว่าหล่อแน่นอนนะครับ ใส่ไปไม่อายใครแน่นอนนะครับ กับสเต็ปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ พร้อมยางแนวลุยๆแบบนี้นะครับผมกับ Toyo Open Country R T นะครับยางแบรนด์คุณภาพจาก Japan นะครับกับล้อแบรนด์ไทย เอช พี Performance นะครับผมที่ เอช พี Automax นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง LINE ID นะครับแฟนเพจ Facebook เค พี Max เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของร้าน เอช พี Automax ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ